แหล่งวัตถุโบราณ สืบสานประเพณี น้ำดีสร้างดอน สุดสะออนหนองนาผาย ค้าขายเกลือสินเธาว์ หลวงปู่เฮาคู่บ้าน บุรพาจารย์หลวงปู่สิงห์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชาวงศ์สุวรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม บ้านโคกคอนเฮานี่หลายพันปีเจ้าเชื่อบ่ ตั้งแต่คราวพวกฮ่อเพิ่นหนีตายอพยพมา จนว่าศึกสร้างซากะมาปลุกแปนบ้านถิ่นฐานนี้น้ำอุดม บ้านโคกคอนว่านั้นตั้งชื่อจากครกทอง ที่เพิ่นคอนมาถิ่มไว้ในหนองน้ำ จากชื่อคอนครกนามกะฮ้องไปจนเสียงเปลี่ยน ผู้เพิ่นเฮียนมาพ้อได้มาตั้งชื่อใหม่ ให้มันเข้ากับไทบ้านถิ่นฐานว่าโคกคอน ย้อนไปจัก 20 ปี บ้านเฮานี่มีของดีที่ล้ำค่า มีโครงกระดูกปู่ย่าบรรพบุรุษเพิ่นพูนมาแปลงบ้านแต่ก่อนไผ อีกทั้งไหใหญ่น้อยกำไลงามภาชนะ อีกทั้งของใช้สอยอื่นนั่นก็มีให้ท่านได้ชม เว้าไปหลายสิว่าต้ม มา มาชมวัฒนธรรมของเก่า ที่ซุมเฮาสืบไว้ให้ฮอดสู่ลูกหลาน แม่นขบวนฟ้อนรำตั๋วอย่าฟ้าวหัวให้ท่าเบิ่ง คันติดใจกะเพิ่งบารมีผู้ฮู้ก่อน มาเที่ยวบ้านโคกคอน หลานสิพาฟ้อน หลานสิพาเซิ้ง เบิ่งโบราณคดีศรีโคกคอน เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านโคกคอนนะคะ มีมากมายหลายอย่าง เช่น พิพิธภัณฑ์บ้านโคกคอนนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านโคกคอน ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีวัตถุโบราณที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆของหมู่บ้านโคกคอนนะคะ ค่ะ หมู่บ้านโคกคอนตั้งขึ้นเมื่อ 400 ปีที่แล้ว จากการเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มีราษฎรประมาณ 26 ครัวเรือน อพยพหนีสงครามฮ่อมาจากบ้านท่าช้างประเทศลาว อพยพข้ามฝั่งแม่น้ำโขง โดยสมัยนั้นแม่น้ำโขงมีพื้นที่ไม่กว้างมากนัก จึงทำให้การเดินทางไปมาได้สะดวก โดยมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ได้หาบครกหินเคลือบทองคำมาด้วย โดยครกหินเคลือบทองคำเป็นครกหินที่มีขนาดใหญ่ เดินทางมาเรื่อยๆ จึงมาเห็นที่อยู่ปัจจุบันนี้ จึงตั้งรากฐานอยู่ที่นี่และตั้งชื่อว่าหมู่บ้านโคกคอน ค่ะ ก่อนจะเป็นชื่อบ้านโคกคอนนะคะ ตอนแรกตั้งว่าครกหินเคลือบทองคำ ต่อมาเป็นครกคอนคำ ประชาชนในหมู่บ้านพูดผิดเพี้ยนกันไปมา เป็นโคกคอนคำ จนปัจจุบันจึงตัดคำว่าคำออก จึงมีชื่อคำว่าโคกคอนค่ะ ค่ะ นอกจากพิพิธภัณฑ์บ้านโคกคอนนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว เช่น วัดหลวงปู่สิงห์ หลวงปู่เฮา รวมถึงบ่อเกลือสินเธาว์ค่ะ ค่ะ เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ